สวัสดีครับพบกับผมฮันโซอีกแล้วนะครับในวิดีโอนี้ผมจะสอนวิธีการสร้าง สร้างอะไรวะ สร้างคอกสัตว์อัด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 นั่นเองนะครับง่ายมากๆแล้วใช้วัสดุอุปกรณ์แค่ไม่กี่อย่างนะครับแล้วก็หาได้ทั่วไปเลย ก็ มีน้องคนหนึ่งใน YouTube นะครับเขาบอกว่า เขาให้เหตุผลมาว่ามันไม่มีที่ไม่มีพื้นที่สร้างแล้วนะผมก็เลย ทำให้เขาหน่อยแล้วกันนะครับส่วนบางคนเนี่ยที่ขอมาตั้งนานแล้วแต่ยังไม่ได้ไม่ต้องน้อยใจนะครับมันคือบางอันมันผลงานมันใหญ่จริงๆผมเลยตัดปัญหาก็คือไม่ทำนะครับเพราะว่ามันใช้เวลานานมากๆนะครับอันนี้ขออภัยล่วงหน้าเลยจริงๆนะครับแต่สำหรับบางคนที่ทยอยทยอยขอมาเรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยวผมจะเลือกและเอามาสอนสร้างอีกทีหนึ่งนะที่ผมเอามาสร้างก็คือจะเอามาสร้างในเวอร์ชั่นที่ง่ายที่สุดแล้วก็ รวดเร็วที่สุดแล้ว เพราะว่าถ้าวิธีอื่นอยากนู่นอยากนี่เยอะแยะมากมายมันจะทำให้กินเวลานะครับแล้วก็สร้างยากมากๆเลยขอกินน้ำแป๊บนึง โอเค เริ่มเริ่มสร้างกันก่อน อันนี้ brick เตรียม brick ไว้เลย แล้วปูพื้นตามนี้ วางบล็อก หนึ่ง สอง สาม อันนี้คือส่วน ทางเข้า เว้นหนึ่ง สอง สามบล็อกแล้วก็วางอีกหนึ่ง สอง แล้วก็สาม วางแบบนี้นะ มาด้านนี้บ้างนะนับหนึ่ง สอง สามแล้วก็วาง เหมือนกันเลย อันนี้คือส่วนข้างหน้านะครับ เราขยับมาด้านข้างๆหน่อย นับหนึ่ง สอง สามแล้วก็วางหนึ่ง สอง สามเว้นหนึ่ง สอง สามแล้วก็วางหนึ่ง สอง สามนะครับ แล้วก็เว้นอีกหนึ่ง สอง สามแล้วก็วางอีกหนึ่ง สองแต่อันสุดท้ายอันนี้หักมาด้านนี้ครับ อ่า นับอีกทีหนึ่ง สอง สามแล้วก็วางหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามแล้วก็วางหนึ่ง สองแล้วก็ สามหักด้านนี้ หนึ่ง สอง สามแล้วก็หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามแล้วก็วางอีกหนึ่ง สอง สามครับผม บล็อกมันจะ อ่าได้ได้เข้าที่พอดีเลยถามว่าทำแบบนี้ทำไมนะครับสุดท้ายมันก็ต้องวางบล็อกทุกอันผมอยากจะอธิบายว่าอย่างที่ผมเคย บอกใน Minecraft สอนสร้างสไตล์ฮันโซไปแล้วนะครับว่าการสร้างแบบนี้นี่จะทำให้เรากะพื้นที่ให้รวดเร็วแล้วก็แม่นยำมากที่สุดนะครับก็คือเป๊ะๆแน่นอนทุกเหลี่ยมนี่คือตรงหมดทุกเหลี่ยม ครับอันดับต่อไปนะครับก็จะสร้าง เขตขึ้นมาอ่ะปิดไปเลยปิดบล็อกไปเลย พอเราวัดเรียบร้อยแล้วนะครับปรากฏว่าตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับใครไม่ตรงก็เริ่มนับใหม่นะครับ เมื่อ ปลดบล็อกอย่างนี้ครบหมดแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็เลือกใช้สีนะครับ ผมแนะนำให้ใช้ red sand clay เพราะว่าสีมันจะดูสดนะครับตัดกับหลังคาหรือใครจะใช้หลังคาสีแดงแล้วก็ตัวอาคารสีขาวก็ได้นะครับไม่ว่ากันครับแล้วแต่ความชอบหรือจะสีอื่นก็ได้นะ ปู บล็อกขึ้นมา สอง สาม สี่ ห้านะครับ เดี๋ยวนะเรานับแป๊บนึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่ะหกบล็อกนะหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าวางอีกหนึ่งบล็อกหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ พอจบขั้นตอนนี้ปุ๊บ ปล่อยบล็อกออกมาอย่างนี้ วางข้างๆ กับเสาเมื่อกี้หนึ่งบล็อก ทุกเสาเลย เมื่อเสร็จขั้นตอนนี้แล้วทำส่วนหน้าบ้านก่อนแล้วกันเนาะ ส่วนหน้าบ้านข้างหน้านะครับ จะเห็นว่าผมเว้นหนึ่งบล็อก ช่วง ตรงนี้สองบล็อกเราสร้างก็คือตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้แล้วก็วางไปแค่บล็อกเดียวนะครับแล้วก็วางสูงขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม สี่บล็อกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่บล็อกประมาณนี้ นี้ก็วางหนึ่งแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่บล็อกนะครับ มันจะมีกึ่งกลางพอดีเนี่ยคือกึ่งกลางของเสาตัวนี้นะครับ วางเสาขึ้นมา สามบล็อกนะครับ แล้วเราก็วางกระตุประตูกระตู <laughs> บางวางประตูนะครับอาคาเซียนะครับหรือประตูอะไรก็ได้ที่คิดว่ามันเข้ากับสีของตัวบ้านนะครับ พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ red sand clay ปูด้านบน อย่างนี้จะเหลือช่องตรงนี้ไว้หนึ่งช่อง ครับใส่รั้วลงไป ใส่รั้ว ปุ๊บแล้วก็ด้านข้างนี้ใส่รั้วไป สามนะครับ เมื่อวางรั้วอย่างนี้ครบแล้วนะครับต่อไปก็ ใช้บันได Oakwood Stair นะครับ วาง วางมันจะได้พอดีกับรั้วนี่พอดีนะ อ่าพอวางอย่างนี้เสร็จปุ๊บ เอารั้วไม้วางลงมาถึงแค่ตรงนี้ก็พอ ปุ๊บ อ่า เมื่อได้อย่างนี้เสร็จแล้วปุ๊บส่วนหน้าบ้านตรงนี้นะครับ ใช้ ไม้แบบนี้ก็ได้หรือ จะใช้ บลิกแดงแบบนี้ก็ได้ ไก่น้องอย่าบังน้องน้องไก่อย่าบัง ขัดขวางการทำงานเจ้าหน้าที่เนี่ย อ่ะ เสร็จ ใครดูไม่ทันก็ ไล่ดูย้อนหลังนะ ข้างบนตรงนี้ เราวาง stained clay ปิดยาวหนึ่งบล็อกนะครับพอขึ้นมาตรงนี้เนี่ย ถามว่า ทำทำไมบนเนี้ย เอาไว้เป็นเขาเรียกอะไรนะช่องระบายอากาศนะครับหรือใครอยากจะทำเป็นหน้าต่างเป็นสี่เหลี่ยมอย่างอื่นก็ได้เอาไปประยุกต์ใช้กันเองเนาะผมแค่สอนแนวทางให้เฉยๆ นะครับก่อนจะขึ้นไปข้างบนสุดเนี่ยเรามาทำหลังคาก่อนนะครับหลังคา หลังคาผมใช้ ควอตซ์นะครับ เพราะอะไรเพราะมันเป็นสีขาวนะครับถ้าเกิดใช้ขนแกะ มันก็มันก็ได้นะขนแกะอ่ะเดี๋ยวผมลองทำแบบขนแกะให้แล้วกันเผื่อ เผื่อบางคนจะตัดสินใจใช้ขนแกะหรือว่าควอตซ์ดีนะครับ ผมใช้ขนแกะขาวเนาะ วางหนึ่งวางสองบล็อกตรงนี้นะครับ สองบล็อกข้างๆนะครับ แล้วก็ขึ้นมาด้านบนหนึ่งบล็อกนะครับแล้วก็วางขึ้นไปอีกหนึ่งบล็อกนะครับ วางขึ้นไปอีกหนึ่งบล็อกวางแบบนี้ ด้านนี้ด้วย สามชั้นนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ ข้างบน ปล่อยยาวมาเลย แบบนี้ วางให้มัน นำหน้ามาหนึ่งบล็อกนะครับ นำหน้ามันจะได้พอดีกับตัวรับ น้ำฝนด้านหน้านะครับ ใช้ Redstone K กลบ กลบยาวเลย อ่ะเดี๋ยวผมจะ แนะนำวิธีแล้วกันถ้าเกิดใครไม่ชอบแบบนี้ ใช้แบบนี้ก็ได้ อ่ะ นี่คือ แบบสี่เหลี่ยม อ่ะ แบบนี้ก็ได้ หรือจะเอาแบบนี้ แบบนี้ก็ได้ หรือยังคิดว่าเออตรงนี้มันมันดูโล้นไป ก็ ตัดมาหนึ่งบล็อก แล้วก็วาง อืม โอเคนะ เป็นว่าเข้าใจนะ แต่ถ้ายังไม่ยังไม่ยังไม่ระบายอากาศพออ่ะเพิ่มตรงนี้อีกอ่ะ ช่องข้างๆอ่ะใส่ลงไป ก็จะได้แบบนู้นพอดี แต่ว่าที่อธิบายเมื่อกี้ทีละขั้นตอนก็คือให้ไปเลือกใช้ว่าเออแบบไหนเข้ากับเราคิดว่าเราชอบมากที่สุดนะครับ อืม ทีนี้เราก็วางหลังคา ยาวๆเลย ปล่อยออกมาข้างนอกตรงนี้หนึ่งบล็อกนะครับ ถ้าใครที่มีพื้นที่น้อย น้อยกว่าที่ ที่ผมวางเมื่อกี้ก็ปรับขนาดครับจากจากที่เห็นในช่วงวิดีโอตอนแรกเนี่ยผมจะนับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหม มัน ผมวางไปเท่าไหร่นะวางไปทั้งหมดสาม สามชุดนะครับก็ปรับให้เหลือแค่ สองชุดหรือหนึ่งชุดก็ได้ มันจะได้มีเนื้อที่พอสำหรับโปรเทคของท่านนะครับ แต่ถามผมว่า เลี้ยงปศุสัตว์ อ้าวทำไมหลุด เออ หลุดเฉยเลย นะเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวผมกลับมาอีกรอบนึง อ่ะครับผมเรามาทำกันต่อ หลังจากที่หลุดยาวนาน อ๋อเดี๋ยวผมลืมบอกข้างในนี่ เดี๋ยว เอาแค่นี้ไว้ก่อน เอาแค่รอบนอกนะเอาวงเอาแค่รอบนอกสองข้างนะครับข้างใน ยังไม่ต้อง ไม่ต้องทำก่อน อ่ะ ได้อย่างนี้แล้ว กลบด้านบน แล้วก็ลงมาข้างล่าง อันนี้คือด้านหลังนะครับด้านหลังปิด ปิดทิ้งไปเลยด้านหลังก็คือปิดทึบเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะรูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมก็จะอธิบายเหมือนกับด้านหน้านั่นแหละฮะ มาด้านข้างครับ ด้านข้าง ตรงข้างบนนี้ วางบล็อก ยาว ปิด ด้านใน อ่ะดูอีกรอบนึงไอ้ บล็อกตรงนี้นะครับสองอัน ใช้ บล็อกสีแดงปิด เมื่อปิดได้อย่างนี้แล้ว นะครับด้านข้างๆนี่เราทำแบบตาข่าย ก็คือหนึ่งเว้นหนึ่ง หนึ่งเว้นหนึ่ง หนึ่งเว้นหนึ่งนี้แล้วก็ วาง ให้ชนกับด้านบน แบบนี้ ทั้งสองด้านเลย โอเค เมื่อวางครบทั้งสองด้านแล้วนะครับ เราก็ใช้รั้วไม้นะครับปิดแบบนี้ ผมจะจามนะ ระวัง อ๋อมันไม่จามละ เมื่อกี้จะจามแต่มันไม่จามอ่ะ มาเรียบร้อยด้านข้างเสร็จ ต่อไปด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ออกแบบยังไงดี มีหลายวิธีครับ เอา วิธีนี้วิธีที่หนึ่ง สักครู่ จะเห็นว่าสองบล็อกหนึ่ง สองตรงนี้นะครับ นับบล็อกที่สามนะครับหนึ่งบล็อกตรงนี้ ทุบไปหนึ่งที ตรงนี้ด้วยหนึ่ง สองบล็อกที่สามมีหน้าขึ้นมาหนึ่งทุบหนึ่งที แล้วก็ วางให้เท่ากัน แบบนี้ เหมือนเซิร์ฟเวอร์จะ delay แล้วเนี่ย แล้วก็วาง อย่าเพิ่งวางดีกว่าทุบก่อนทุบ ขึ้นมาถึงด้านบนแบบนี้ ให้ได้ลักษณะประมาณนี้แล้วก็ใช้รั้วไม้ วาง อันนี้คือ วิธีที่หนึ่ง วิธีที่สอง ทุบอย่างนี้ สองบล็อกใช่ไหม ทุบแบบนี้ แล้วก็วางรั้วด้านใน ประมาณนี้ หรือวิธีที่สามทุบออกหมดเลย แบบนี้ ถ้ากลัวใครเข้าก็กั้นรั้วขึ้นด้านบน ปิด ตรงที่มันโล่งๆ ทิ้งไปเลย แล้วก็เป็นช่องถ่ายเทระบายอากาศ แบบนี้ ส่วนด้านบนตรงนี้ก็ไล่ระดับขึ้นมา วางรั้วลงไป ประมาณนี้ด้านหลัง มา เสร็จเรียบร้อย เหลือข้างบน ข้างบนนี่ แนะนำว่า ถ้าอยากให้ ด้านในดูสว่างตลอดเวลานะครับ วางบล็อก ขนแกะนะครับ เห็นว่าตอนนี้บล็อกขนแกะมันจะชนกันตรงนี้ใช่ไหมวางให้มันออกมาอีกหนึ่งบล็อกครับ แล้วก็ใช้กระจก สีที่เข้ากับ ที่มันเป็นสีเดียวกับสีตัวนี้ครับ ของผมนี่มันเป็นสีแดงก็ใช้กระจกสีแดงนะครับแล้วก็วาง ด้านบน มันก็จะตัดสีกับหลังคาแล้วก็ดูแมทกับช่วงตัวอาคารด้านล่างของเราด้วยนะครับ มีคนถามมาในคอมเมนต์นะครับว่ากระจกทำไมของผมมัน ไม่มีเหลี่ยมไม่มีแบบนี้ใช่ไหมรอยเพราะผมใช้ อะไรนะ Optifine นะครับก็เลยไม่เป็น สำหรับใครที่จะโหลด Optifine ในเซิร์ฟเวอร์ทั่วๆไปผมไม่รู้ว่าเขา อนุญาตให้ใช้ mod Optifine หรือเปล่านะครับแต่ว่าผม ก็ใช้ mod Optifine ในเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้อยู่นะครับ ส่วนด้านในนะครับเดี๋ยวเรามาตกแต่งด้านในกันดีกว่าเนาะ ด้านในนะครับเอาจากด้านในส่วนด้านในตรงนี้ก่อนนะครับวัสดุอุปกรณ์ครับผมใช้ slab นะครับแล้วก็ รั้ว นะครับแล้วก็บล็อกแบบ เต็ม สามอย่าง ทีละส่วนเนาะ ด้านในสุดปุ๊บ สองบล็อกนะครับนับบล็อกที่สองนะครับ วางหนึ่ง แล้วก็เว้น วางอีกหนึ่งบล็อกเว้นวางอีกหนึ่งบล็อกเว้นวางอีกหนึ่งบล็อกเว้นวางอีกหนึ่งบล็อกจะได้ พอดี จะไม่มีล้นไปฝั่งใดฝั่งหนึ่ง วางออกมาอีกสามบล็อกครับหรือว่าสองบล็อกหรือว่าเจ็ดบล็อกแล้วแต่ความยาวของฟาร์มที่เราวางเลย วางให้มันพอสมควรนะครับ ของผมนี่วางออกมาสามบล็อกนะครับ แล้วก็วาง slab อีกอันนึง นะครับวางอีกอันนึงแล้วก็วางไว้ด้านล่าง นี่ แบบนี้ อ่ะวาง รั้วไม้กันก็ได้ เดี๋ยวมันไม่ถนัดวางรั้วไม้แบบนี้นะครับแล้วก็ใช้สแลบวาง แล้วก็ เอา รั้วนะครับวางขึ้นมาอีกสามบล็อกครับผม มันจะพอดีกับไอ้ตัวนี้เลย สามบล็อกสองสาม ถามว่าไอ้นี้เอาไว้ทำไมนะครับเหมือนกับเอา ไว้ประดับนะครับแล้วก็สามารถใช้เชือกนะครับผูกไว้ด้านล่างได้นะครับกัน พวกสัตว์หนีนะครับแล้วก็ ข้างบนนี้ก็มีให้เกาะเยอะแยะเลยนะครับก็เป็นที่ให้ เด็กๆน้องๆใน ในปศุสัตว์เราได้วิ่งเล่นกันใน ข้างในได้อย่างสบายใจไม่ต้องกลัวว่ามันจะดิ้นหนีไปไหนนะครับ อ่ะโทษที โม้เพลินลืมอธิบายแล้วก็ใช้สแลบนะครับวางยาวเลยวางให้ตรงกับรั้วนะครับ แล้วก็เข้ามาด้านในนะครับให้มัน วางแบบนี้ครับผม ให้ขึ้นมาครึ่งบล็อกนะครับแล้วก็ปูยาว นี่ ได้แล้วสำหรับ ถ้าใครอยากจะปูให้สุด ก็ได้ครับผม ปูให้สุดแบบนี้เลย แบบนี้แล้วก็ วางขึ้นมาอีกหนึ่งบล็อก มันจะได้ดูเป็นอ่า slope ขึ้น ทางมันค่อยๆ slope ขึ้น เสร็จแล้วนะครับด้านใน ต่อมาครับผมกักบริเวณนะครับเราใช้บริเวณพื้นที่ของสัตว์เท่าไหร่นะครับถ้าสัตว์พื้นที่เยอะก็ ประมาณครึ่งหนึ่งครับผมนี่ครึ่งหนึ่งก็ประมาณนี้เนาะ กะครึ่งหนึ่ง แต่ของผมนี่น่าจะใช้เยอะพอสมควรก็เลยครึ่งหนึ่งมาหน่อยหนึ่ง ก็วาง ไอ้แบบเนี้ยวางวางตามใจชอบก็ได้วางตรงอย่างนี้เลยก็ได้ครับแต่ว่าถ้าจะเอาแบบให้มันดูสวยงามหน่อยก็วางไว้สักครึ่งหนึ่งนะครับให้มันชนกันตรงนั้นนะแล้วก็หักมา หนึ่งบล็อกนะครับแล้วก็วางทับตรงนี้หนึ่งบล็อก แล้วก็วางหนึ่งบล็อก หักมาตรงนี้สองบล็อกแล้วก็วางยาวแบบนี้นะครับ มันก็จะดูหยักหยักหยักมันจะได้ดูมีพื้นที่ที่มัน มีมิติมากขึ้นมากกว่าแบบเรียบๆนะครับแล้วเราก็ตรงนี้เราจะไว้วางฟางข้าวนะครับหรือว่าจะวางไว้ฝั่งนู้นก็ได้นะครับแต่ผมว่าวางฝั่งนี้จะดีกว่าเพราะว่ามันพื้นที่มันน้อยกว่านะครับบล็อกฟางข้าวไม่ได้ใช้เยอะอะไรขนาดนั้นนะวางให้ชนกับไอ้ตรงช่วงนี้พอดีนะครับ เวลาเราลงประตูมาก็จะ ประมาณนี้นะ ใช้บล็อกเฮบาเล่นะครับ เป็นบล็อกข้าวนั่นเอง วางแบบให้มันมีลายหน่อยก็วางขึ้นขึ้นสลับกันไปมานะครับ แบบนี้ นี่ ก็จะ ดูล้มๆทับๆไปไปมาๆแล้วเรียงบล็อกเดียวมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ด้านในนะครับเรามาทำด้านในกันต่อนะ ด้านในก็ใช้ stone brick นะครับ วาง วางให้ชิด วางให้ชิดขอบไว้นะครับ ทำเป็น รางน้ำนะครับวางแบบนี้ก่อนแล้วก็จากนั้นก็หักแบบนี้ แล้วก็หักแบบนี้ แล้วก็วางให้มันชนกัน มันก็จะมีหน้าที่คล้ายๆกับรางใส่น้ำเลยเห็นไหม อ่าจากนั้นนะครับก็ใช้ ไอ้กระปุก ปุกที่ใส่น้ำนะครับ เอา เอาไหมอ่ะ เป็นไร อ่ะวางข้างๆกันวางสักสามก็ได้วางสักสองก็ได้แล้วแต่นะครับ ใส่น้ำลงไปนะครับ นี่ดูสวยงามขึ้นมาทีนี้ ข้างในบริเวณพื้นดูเรียบไปหน่อยนะครับสำหรับใครที่อยากจะให้มันดูไม่ค่อยเรียบ ให้ดูมีขรุขระนิดหน่อยได้ได้สมสมแบบสมชื่อคล้ายๆกับแบบเป็นฟาร์มจริงๆนะครับก็อาจจะใช้พวกอ่า mossy stone brick หรือว่าใช้บล็อก สีต่างๆนะครับเอามาตัด ลายอีกทีนึงนะครับ ใส่มั่วๆเลยอันนี้ศิลปะล้วนๆนะครับ ใส่ตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ มีแจม อันนี้นิดหน่อยนะครับ ฟาร์มมันก็ต้องสกปรกอยู่แล้วเนาะ อ่าสกปรกพอสมควรนะครับ อ่ะมาด้านนอกตรงนี้บ้างนะครับในส่วนตรงนี้นะ ก็ใช้ บล็อกไม้นะครับ แล้วก็ขีดทำอ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว เออเออเดี๋ยวค่อยทำดีกว่าขีดทำทางนะครับ ทางแบบพอคร่าวๆนะครับ ทุบพอเป็นศิลปะ อ่ะ แล้วก็วางบล็อกไม้ลงไป ทำไมมันดูมืดแปลกๆว่ะ เวลาไวจัง อ่ะ เมื่อเสร็จอย่างนี้เรียบร้อยแล้วอ่ะมันยัง สีน้ำตาลไม่พอจะใส่เต็มไปเลยก็ได้จะใส่แบบ half half ก็คือครึ่งครึ่งอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เนาะ ใส่ bone meal ก็ได้เพื่อความสะใจสักหน่อย ยังไม่สะใจเท่าไหร่เลยพี่มันยังไม่สกปรกไม่พอสำหรับใครที่เป็นสายสกปรกก็ใส่หญ้าลงไปนะ อ่าพอดีเดินเข้ามาใน โรงนางูกัดตายพอดีไม่ต้องเลี้ยงสัตว์พอดี อ่ะวางใส่หญ้าลงไปนิดหน่อยมีดอกไม้นิดน้อยนะครับก็น่าจะเหลือระบบไฟใช่ไหมระบบไฟก็ใช้ทอชนะครับหรือว่า ระบบไฟใครจะใช้อะไรก็ได้นะครับไม่ผิดกฎเนาะ ของผมนี่สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าวางไฟไงดีพี่มันสวยนี่วางไปปักขึ้นมาเป็นรั้วหนึ่งอันแล้วก็วางทอชไว้ด้านบน ครับ วางตัวนี้อีกสักอันหนึ่งแล้วก็วาง สองอันก็พอแล้วครับก็สว่างแล้วนะครับในบ้านอ่าในไม่ใช่ในบ้านในฟาร์มนะครับส่วนตรงนี้นะครับถ้าไม่อยากกระโดดขึ้นลงขึ้นลงก็แนะนำให้ใส่ บันได ครับ เอาให้เป็นสีเดียวกับสีพื้นตรงนี้ดีกว่าเพราะถ้าเอาสีอิฐแดงด้านในมันจะดูไม่มันจะดูสะดุดตาไปหน่อยนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราก็เทสกันเลยนะครับ เอา ตัวอะไรมาลงดี เดี๋ยว เอา สปาวและปิดเอากระต่ายแล้วกันเนาะ กระต่ายกับแมว กระต่ายลงมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บแมว แมว เรียบร้อยครับผมเป็นไงสบายไหมโอ้ยสบายดีครับผมแมวเป็นไงลงแมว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  นั่นแหละฮะ เลี้ยงสัตว์ประมาณนี้อ่ะเนาะ ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้แหละครับสำหรับฟาร์มเนาะสำหรับใครอยากให้สร้างอะไรก็คอมเมนต์ไว้ ใต้วิดีโอหรือว่าไปติดตามในแฟนเพจก็ได้นะครับรู้สึกภูมิใจมากนะครับในหนึ่งเดือนมีคนไลค์ตอนนี้ประมาณ ยี่สิบกว่าคนเย้ ครับ ผมไม่ได้ไปชดนะจริงๆนะเพราะว่า แค่หนึ่งคนก็มีความหมายสำหรับผมแล้วครับผมเพราะว่าคุณก็คือ บุคคลที่ ติดตาม ผลงานผมเสมอมานะครับก็กราบขอขอบคุณจริงๆนะทั้งใน YouTube แล้วก็ใน Facebook นะครับสำหรับวันนี้ผมฮันโซขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ